หาบ่
หยาบ
หาบ่
เก้าสองบ่ต้องกลับถือหลายบ่พ่อ
อืม เฮ้ยหมดแสนกว่าอยู่บ่
โว้
ว้าวแสนกว่า
เจ๊จ้ะ เอ้อ
ไปนะฮะนับปัจจัยเลยนะครับผม เอาครับสวัสดีพ่อแม่พ่อแม่แม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมพบกันอีกแล้วนะฮะกับช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผม <laughs> ดูนะโอ้ยกด้วยพ่อโอ้ยคักคักกันนะ ครับสวัสดีครับ สวัสดีอันนี้มาอยู่ที่บ้านอ่าพ่อรถขนผีนะ FC นะครับผมนี่พ่อกำลังดีใจนะฮะกำลังเฮลั่นนะอ่าถือคักถือแน่นะครับ 92 เม็ดเดียวหางเดียวนะ FC นะฮะโอ้โหเฮลั่นเลยปิดไฟหน่อยเบิกซับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะ FC นะ โอ้โห มาร่วมดีใจกับคุณพ่อนะครับผมงวดที่แล้ว
กัน
ฟันเลย 9229 นะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณพ่อสวัสดีครับ
หยาบ่หยาบ่
อ่าหวัดดีหวัดดีทุกคนเด็ดที่เด้อทุกคนอยู่ดีไม่แห้ง
สวัสดีค่ะ
หยาบ้องงวดนี่
หยา
ว้า
หยาแสนกว่ามันอ่ะ
วดีใจน้ำเด้อ
อาคนเต็มบ้านเลย
เอาบินไปให้เขาให้ลูกไปเอาเงิน
อืม
จนเขาว่ากล้าเอามาให้ว่าให้มันน่ะเขาเจ้าว่าใจายว่าให้
เฮ้อ
ใครเกาะอันไหนก็พ่อ
เจ้ามือไม่กล้าจ่ายเลยบอกพ่อ
เออเรียกกระเป๋าเงินเดี๋ยวไปให้ผมโย่ใส่ให้ลูกไส้
โอ้
ให้ลูกไส้เอาเขาเจ้าบ่มั่นใจ
อืม
เออ
เขาเจ้าว่าให้เจ้าเมื่อมาจ่ายเลยมึงดู
โอ้
เจ้ามือมาใจหอดบ้าน
แต่ แต่ฮอดบ้านมึงหัน
เป็นหยังเขาบ่กล้าให้เงินลูกชายมา
ย่านลูกไส้เอาไปทะเลทลายทั้งอื่น
โอ
มันหลายเงินมันหลาย
เงิน้เงินหลายมันสิยากคอยอีกสั่น
ได้หลายปานใด
คอยได้เสียสองสองเด้งไปเลยสั่นแล้วว่ะ
ได้จักแสนได้จัก
เออ
โอ้ยแสนกว่าบาทเนี่ย
แสน
โอ
นะ
้
โอ้
คักคักคัก
หยาคักจงยมโปเนี่ยพ่อสุดยอดเลย
คักบ่ เลขได้มาแต่วันที่สิบแปด
เออ
เลขเก้าสองสองเก้าน่ะ
แมนอยู่
อืม
ซื้อเลย
เออ
เลขกองสลากเขาก็ให้มาอีกเมื่อเช้าเดี๋ยวไปเบิ่ง
อืม
ไหน
เลขที่ออกเนี่ยนี่นะมันออกมาให้เบิ่ง
อืม
ซื้อตัวนี้อะไรก็ซื้อขึ้นไปนี่
เอาสามตัวเลยเหรือพ่อน่ะ
สามตัวซื้อเลขสามตัวเนี่ย
เลขกองสลากบอกพ่อ
เลขกองสลากเขาให้มาเลย
อื
โอ้
ม
เขาให้มาแล้วก็เลยเขาฝันได้ มันจะตรงกันเป๊ะ
ครับ
อืม
มาจากสามสายมาให้ได้สามสายตรงกันบ่บ่ตรงบ่ต้องซื้อ
เออ
นี่สายที่สามบ่ถือเนี่ยเนี่ยเก้าแปดศูนย์เก้าห้าศูนย์สองสองห้าบ่มีศูนย์เลข
โอ้
อื
ครับ
ม
แล้วสิ่งไหนก็บ่มี
อาหยาคักเลยนะพ่อเนาะ
เออ
อืม
ไฟอูดก็บอก เลขศูนย์น่ะ เลขหนึ่งก็บ่มี
แต่ว่าแปลกว่าพ่อพ่อมั่นใจว่าบ่ต้องกลับเนาะ
เลขแปดก็บ่มีประกันให้เลย บ่บ่ต้องกลับ
บนอย่างเดียว
อืม
ตรงอย่างเดียวไม่มีร่าง
โอ
ไอ้ยัง้บอกอยู่มันนั่นเนี่ย
ย
เขามาขายลอตเตอรี่สองเก้าก็บ่เอามื้อนั้น
เมื่อนั้นเจ้
อืม เออพ่อว่าน่ะ
บ่มักมักเก้าสอง
มั่นใจคัก
อืม
ขั้นเก้าสองครับบอกแค่นั้นเลยชื่อเลย
อืม กี่งวดนะพ่อ
ฮะ
สามแล้ว
นี่งวดที่สาม
งวดที่สาม
งวดทันเสื้อชื่อสองเก้าเจ็ด
เออสามตัว
มันหลอกเก้าเจ็ดสองงวดต่องวดว่าหัน
เออ
สามตัวสามงวดติด
ว้าย อืมแล้วงวดนี้มึงเสร็จจับจุดได้แล้วมึงจะไปหดใส่
เออ
กูจะจงกินยักษ์ให้ได้ นี่
อื
เออยักษ์มันต้องกินกูกูกินยักษ์อย่างเดียว
ม ป๊าดโธ่
เดี๋ยวเจอกับกูนั่นแหละ
นั่นน่ะ โอ้โฮ
ตอนเช้ามาเขาเจ้ามาถามหลายโทรมาถามสายนั่นโทรมาบอกเขาเจ้าปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยให้มัน
เออ โอ
ใน้ บ้านคือกันบ้านดงนี่คือกัน
ครับ
เอามาเลยสองเก้าเก้าสองไม่มีร่างบนอย่างเดียว หยุม
เออ
หยุม
หยุม
หยุมเอาเลย
พอโพะปิ้นเป๋าซื้อรถ
อืม
โอ้
มีร้อยบาทสองร้อยบาทก็ซื้อเลยเขาตกทุกข์ระยากแล้ว
กล้องไงเบิ่งกล้อง
มุเจ้าสิมึนตาปากได้
อืม
ห้ามยิ้มเด้อ
เอาควายเอาของควายเนี่ยไปซื้อน่ะ
ปิ้นกระเป๋าเลยเปล่าพ่อ
ไปหรือเปล่าซื้อเลยมีสองร้อย
โอ้โฮ
<laughs> ไม่ต้องขอเมียมันยากเลยนะเออบอกเขาเจ้า
โอ้
เขาเจ้าชี้จักรยานชี้สามล้อชี้รถ
เออ
ปิกอัพพุ่นเนี่ยมา
เออ
โทรมาจากทางตำรวจซุ่มสอบก็โทรมามาซื้อมาอยู่ค่าน้ำหมู่วัดอะ
โอ้ แสดงว่าดังคักเลยนะนี่
อืม
ให้ไปเลย
เออ
ปล่อยให้เลย
อืม
แล้วสิบอกซื้อ เอาซื้อหกสองเก้าเก้าสองหก
ผู้ใดเชื่อมน้องถือผู้แหลมเมื่อวาน
ซื้อเลย แล้วก็ซื้อสองเก้าเออสองเก้าเก้าสองป้องกันหกกับเก้ามันมาตัวเดียวกัน
อ้าว
อืม
พ่อลูก
ตัวขึ้นหัวลงบอกแค่นั้น
ลูกขอถามนะ ไอ้รับกองสลากพ่อนี่ เขาจะมาก่อนเลขออกเหรอครับพ่อ?
มันออกมาเมื่อเช้านี้เขาให้มาแล้วเมื่อเช้านี้
อืม
มือเลขสออกจังมือเนี่ยมือเมื่อเช้าเลยเบิ่งเลยช่วงระยะตีห้า
เขา เขาจะให้พ่อมาใช่ไหม?
อืม
เขาจะออกมาเลย
โอ้
เอ่อหน้าตาใหม่ๆอ้อๆอ่า
อื
จะจะเปลี่ยนเศรษฐีรุ่นใหม่มาแล้วท่าน
ม
เศรษฐีรุ่น
เขาที่บอกเลย
อื
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาตามพ่อวันออกอีกรอบ
ม
เออ
หนึ่งนะพ่อเนาะ
มานี่
ว่าหันบ่ได้มาเนาะ
เออ
มันที่ภาพมันปั๊บมันที่เป็นตีตารางมาแบบนี้เดี๋ยวจะได้เบิ่งนะ
เออ
อืม
เดี๋ยวจะได้เบิ่ง
เออ
มันจะออกมาแบบนี้เลย
ปากกา
วงล้อมันที่หมุนอยู่ของมันเอง
เออ
มันที่หมุนไปของมันเอง
อืม
อ
ปากกาไอ้ไอ้ไอ้เขียนลงลงลงที่กล้องเพิ่น
ืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดได้เบิ่งเด้อ
ได้เออลงที่กล้องเพิ่นเนี่ยเพิ่นเห็นเนาะ
เช็ดได้เบิ่ง
นี่ปากเฮ้ยปากกาใหญ่เราเขียนเนี่ยพ่อพ่อปากกาใหญ่
มันมันมันที่เป็นลักษณะแบบนี้
เออใหญ่เยอะ
โลดพ่อ
ของพ่อก็
มันเป็นลักษณะ
ใหญ่บ่เออของ
ใหญ่เยอะ
แบบนี้
พ่อก็ใหญ่
เดี๋ยวมันจะเป็นลักษณะนี้เลขหาตัวเนี่ย
มีเลข 5 ตัวเองเหรอพ่อ?
เลขหาตัวจับเอาเนี่ย
เออ
แล้ววงล้อตัวบอกยังไงมันที่หมุนอยู่เนี่ยมันจะเป็นเลขอยู่นี่เป็นเลขมันนี่มันจะหมุน
โอ้
หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปั๊บมันหยุดจ้ะ
ยกที่กล้องไอ้ยกที่กล้องดู
มันที่ภาพเปลี่ยนปุ๊บมันจะออกมาเลยตัวไอ้ว่าตัวนี้เป็นเจ็ดสองเนี่ยเจ็ดสองยังเดี๋ยวเลยเบิ่งเบิ่งยังไงเนี่ยเดี๋ยวเขียนอะไรเบิ่ง
ครับ ๆ
มันจะออกมาเลย
สาม
เจ็ดสองหกนี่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 นั่นแหละเจ็ดสองหกเนี่ยเนี่ยมันที่แปะมาแบบนี้
อืม
ตัวนี้เป็นเก้าบาทเลยตัวนี้เป็นสามจับจุดมาเลยเลขจับจุดมาเลย
ยกที่กล้องไอ้
ตามงวดซี่ว่าต้องจับจุดได้
ไอ้
โอ้
ยกที่กล้องด้วยยกที่กล้องด้วย
ออกเป๊ะเลยเนี่ย
เป๊ะเลยเปล่าพ่อ
เห็นไหมเนี่ย
นั่น
อืม
เนี่ยชัดๆเลยเห็นไหมชัดเจนเลย
เดี๋ยวเอานิ่งนิ่ง ๆ นะพ่อ นิ่ง ๆ ไว้พ่อ
แมนแมนยกที่กล้องนั่นแหละเออ
เนี่ย มันจะออกมาแบบนี้เลยงวดก้อนเนี้ยกัน
นั่นแหละยกที่กล้องเบิดเออ
อืม
พ่อขีด ขีด 3 ตัวให้ผมเนี่ย มันเข้าตัวไหนนะ?
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคิดสามตัว
เออ
บ่วงวงกลมมาเลยก็ได้เนี่ย
วงกลมเลยพ่อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวงกลมมาเลยกัน
เอาตัวไหนไอ้เขียนเลยของของตัวไหน
เนี่ย
โอ
เข้าหมดเลย้
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ยกที่กล้องกันยกที่กล้อง
ยกยกขึ้นนะพ่อ ยกขึ้นนะ
เดี๋ยวพี่
อ่า ยกพี่พร้อมยกพี่พร้อมพี่เออพี่น้ำ
โอ
เห็นบ่
เออยก้ไปเรื่อยเออ
มันที่แบบนี้เลย
นั่นแหละ
คือคักแต่ละพ่อ
อืม
เนี่ย
เนาะ
ว่าสิผ่านมาบ่เนี่ย
อาๆๆ
ว่ามันออกมาเอาออกอ่ะเก้าเจ็ดสอง
ครับ
เดี๋ยวเสียให้เบิ่งนะต้องต้องเอาต้องเอาไว้ข้างบนนี่นี่เนี่ยเสียให้เบิ่ง
อ่า
โอ้
อ่า
นะมันจะเป็นแบบนี้
พ่อแกได้ตลอดเลยเดะนี่
อืม
ออกออกสองวันแล้วต่อกัน
เนี่ย ตัวนี้จะเป็นสอง
อ่า
อ่ะตัวนี้ตัวนี้เป็นเก้าเอ้ยมันมันบ่สังเกตเนาะ
เอาน้ำไหมเอาน้ำไหมพี่
เดี๋ยวได้เฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่
เห็ดไหมเห็ดมันงามไหม
เออเอาหน้าไมค์ครับ
เดี๋ยวได้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้ดีๆไหม
มันงาม
ตอนนี้คนมาเต็มบ้านเลยนะ FC นะ
งามพี่งาม
มันมันมันต้องจำจุดมันเด้
พ่อถูกเป็นแสนเลย
ได้
เอางามพี่งาม
เดี๋ยวเฮ็ดตัวใหญ่เลยเด้เฮ็ดตัวใหญ่ให้เลยเนี่ย
ไม่ต้องสั่นได้ใจเย็นเงินก็ได้แล้วเออ
นี่
แค่ไหนก็เนื้อย่างเลยมือแรงน่ะ
อันนี้ อันนี้งวดนี้แหละเด้อเนี่ยอันตัวนี้งวดนี้เด้อ
โอ้โฮ
เขียงงามพี่เขียงงาม
นี่เด้อ
เออ
เนี่ยเนี่ยงวดนี้เด้อเนี่ยเด้อ
เออหวังหน้ากล้องคนนี้ผมก็ติดจากหลายประเทศเนี่ยนะ
ตัวนี้เป็นสอง
เออ
อ่า
ตัวนี้เป็นเก้า
อ่า
ตัวนี้เป็นเจ็ด
อ่า
เนี่ย ตัวนี้มันหยังวะตัวนี้เป็นแปด
อ่า
ตัวนี้เป็น เป็นสี่
อืม
นี่งวดงวดมาหันเนี่ย
ครับ
อ่า
นี่นี่นี่พอมาซื้อเก้าเก้าเออบ่แม่นอันซื้อสองเก้าเจ็ดมันออกเก้าเจ็ดสองมันออกมันออกขึ้นเป็นที่เนี่ยมันออกมาที่เนี่ย
เก้าเจ็ดสอง วงกลมไหมพี่
โอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า
เนี่ย้มันออกมาที่เนี่ยงวดเก้าห้ามันที่แปดเก้าห้าอยู่นี่
อืม
เป๊ะสามตัว
อืม
ครับ
บาทนี้งวดนี้นะบาทนี้งวดนี้
อ่าวงกลมไหมพี่ป่ะเนี่ย
งวดนี้ตัวเจ็ด
อ่า
เออเจ็ดได้เด็ดนะ
อ่า
ครับ
ตัวนี้เป็นสองอยู่กลาง
อ่า
ตัวนี้เป็นหก
อ่า
ตัวนี้เป็นเก้า
อ่า
ตัวนี้เป็นสาม
อ่า
นี่งวดเนี่ย
วงกลมไหมพี่วงกลมไหมน้ำเนี่ย
นี่งวดเนี่ย งวดมือนี่เนี่ย
เอาไอ้ยกมาเถอะ
นี่งวดที่สี่เนี่ย
เอาพี่พร้อม
โอ้ งวดที่สี่
งวด งวดที่สี่พลาดงวดเดียว งวดศูนย์หกก็หนึ่งหกล่ะ
อืม
พี่ยกพี่พี่ยกพี่น้ำเออพี่นะเออยกไปพี่เออ
เนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละเอาออกมาเลย
นั่น นั่นแหละเออ
ครับครับครับ
เลขว่องล้อมันที่หมุนไปของมันดิ
อาๆ
พวกเราแน่นอนดี
มันที่หมุนไปหมุนไปหมุนไปของมันดิ
ครับผม
หมุนไปมาหยุดปั๊บเปลี่ยนภาพปุ๊บออกมาเลย
เอาเอาลงก่อนก็ได้พ่อเอาลงก่อน
เออ
โอ้โอเคโอเค
ตัวรถไปรถตับตัวเลย
เออ
แก
นี่แหละมันจะเป็นแบบนี้แหละ
โอ้แม่นแม่นเนาะพ่อ ต้องรอให้เขาส่งมาให้ก่อนนะพ่อเนาะ แล้วบวกกับความฝันพ่อเนาะ
แมน แมน
แม่นโลกแม่นอีหลี
อู้แม่นเนาะ ความฝันพ่อก็แม่น
แมน แมน
แม่นแม่น
ไว้วัดจับว่างวัดกว่างสลากหมุนบ่ดีเลยเนี่ย
โอ้
หยุมเลยยังว่าไอ้อ้วนยังว่าเมื่อนั้นเนี่ยหยุมเลยซื้อเลยสองเก้าเก้าสองอ่ะ
ที่บอกว่าจับได้แล้วฝันเนาะ
ของเก่ากับว่าแม่นกองสลากหมุนไว้ท่าแล้วว่าติพ่อ
โอ้ ยเลขมันบ่มีหนึ่งยังว่า
เออ
ศูนย์มันก็บ่มีแปดมันก็บ่มี
อืม เออ
หยุมบ่
หยุม
หยุมคักเลย
อาญา
อาญะ
อำนวยสิน
อำนวยสินได้เป็นแสน
รับประกันเลยว่างวดงวดหันเขาเจ้าซื้อ
อ
หาสองสองหามันบ่มีเลขเนี่ย
ืม
เออ
เออ
เลขหามันบ่มีอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่นี่มันบ่มีเนี่ยเห็นบ่
ครับ โอ้
ซื้อแม่ก็เลยว่าซื้อสองเก้าเจ็ดมันออกอ่าเก้าเจ็ดสองมันมันออกมาจั่งสี่คือเป็นสี่บ้านเขาจับจุดได้เลยบ้านมันออกมาจั่งสี่มันออกมาแบบนี้
เออ ครับ เออ
ว่านามันออกไปแบบนี้มาแบบนี้เป๊ะ
เข้าสามตัวเลย
เออสามตัวเป๊ะเลยเห็นไหมเนี่ย
โอ
อันนี้ก็สามตั้วเด้เห็นไหม
วันนี้ก็สามตัวเปี้ยเลยว่ะ
เนี่ยหกสองเก้าวะเนี่ย
โอ้หกสองเก้าเลยพ่อ
หกสองเก้าเก้าสองหกแค่นี้ซื้อได้วงแหวนนี่ ตัวนี้ก็ซื้อว่าหันมันมันมันไม่ได้ซื้อตัวเออ
อืม
ซื้อเก้าเจ็ดสองเออเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองเก้าซื้อถอยมันวันมาหัน
เออ
มันออก มันออกบาทนี้มันออกเก้าเจ็ดสอง
ครับ
มันก็เลยบ่ถือ
อืม
คัดซื้อตัวนี่หยุม
อืม หยุม
หยุม โอ้
หยุม
คักอีหลี
ตัวเนาะ
เออคันต้นก็ได้
อุ้ยกักกักกักเออ
รอ รองวดหน้า
ว่าอยู่ ไอ้วันต้องมาหาแน่นอนตอนแรกเนอะวะ
แม่นบ่
เออ
มันเข่าหักได้เลย
เข้าเข้าเข้าแน่เลยบ่พ่อ
คักเขาแน่
โอ้ย
ว่ารถติดลมจับมับ
ว้า
โอ๊ย
เอ้า เมื่อกี้เจ้ามือเอาเงินมาจ่ายบ่พ่อ
เอาเขามาจ่ายเดียวให้
อืม
เขาเขาว่าจังได
นะอ๋อเจ้ามันใส่เหล็กกัน
อืม
โอ้ยคืออยากซื้อแล้วกังเจ้
อ
เออ
บ่บอืกเขาเด้
ม
เฮ้ยบ่บอกบ่
บ่บอกเด้
อืม
อืม
คืออยากซื้อก็ซื้อไปซะละ
เออ
มันขี่ขี่สมปองอะไร
อืม อิหยังเกาะ อิหยังเกาะ ขี้หยังเกาะพ่อ
เออขี่ขี่ถึกปองมาหาดปองมา
โอ้
งวดว่าหันเหยียบเหยียบคอยโอ้ยเงินบ่หน่อยเลยว่าหันซั่นจนคอยใจอ่อนแหม
ตรง
เออ
ๆอืม
มาเบิ่งโจกลับโอ้ยเลขเรามันคือคักเลยซั่น
เออ
อืม งวดนี้
เดี๋ยวนี้ดังเลยไหมล่ะสายน่ะ
อุ๊ยดังคักเนาะพ่อเนาะ
ดังเลยเดี๋ยวนี้ดังแล้วทั้งพี่คือกัน
บ่
อ
พระเจ้าซุ่มืเขาเจ้ามาเล่นน้ำนะ
ม
พ่อถูกเท่าไรนะ
เมื่อแสนกว่าบาทอยู่งวดเนี่ย
โอ
อื
้
ม
งวดนั้นเลขสามตัวตัวละห้าร้อย
พอชื่นใจแหน่เนาะพ่อเนาะ
เออสามตัวเลยบ่พ่อ
เอองวดมาหันมึงก็
เออ
อืม
ซื้อซื้ออันซื้อสองเก้าเจ็ด
อืม
ครับ
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยเลย
เออ
โอ้ยมันมันเป็นเลขสี่สี่ชุด
ครับ
มันซื้อบ่เบิดคันซื้อเบิดตัวเตะเลขสามตัวเลย
อืม
เลขเตะเลขสามตัวเข้าโกปั๊บด่วน
โอ้
โอ้ยเสียดายเด้ยังคิดอยู่เด้
เออ
ว่านี่ตื่นสอบมาบ่ซื้อเนาะแต่เขาเจ้ามาเรียนน้ำละหลายเขาเจ้ามาเอาเลขน้ำไปเขียนให้เขาเจ้าไป
ครับ
ยันไปซื้อเด้อ
เออ
มีห้าบาทสิบบาทก็ซื้อมีใส่ก็ซื้อเด้อญาติญาติจากปากจากท้องมาซื้อขอลูกขอเมียไปในกับสูงส่งมีเท่าไรก็ปีนเตาซื้อรถเจ้าได้รถมือเท่าไหร่
ฮึ
อ
เป็นหยังนะ
ืม
เขาเจ้าก็ได้เด้
ถุงถุงถุงส่งอะไรนะ
จกทงส่งมีร้อยบาทก็ซื้อเบิดร้อยบาทนั่นแหละ
อืม
เออ
เอาปีนเลยบ่ต้องให้มันจงไว้จักบาทซื้อแล้วมันจะได้นะ
ปีนเลยบอกพ่อ
ปีนซื้อเลย
โอ้โห
ร้อยบาทก็ซื้อรถซื้อให้แหน่อยากให้เจ้าได้เงินนำได้กินทาน
อ้าวคือมั่นใจแท้ บอกเขาปีนถุงส่งใส่บ่
ปีนซื้อเลยตู้สมพงษ์เราบอก
โอ้
เออ เขาปีนบ่หั้นนี่
ให้บ้านมันก็แล่นมาหามาเท่าเขามาแกล้งพุ่นน่ะ
อืม
เขาปิ้นเขาปิ้นส่งซื้อบ่พ่อ
แล่นสูงซื้อ
โอ้
ผู้บ่มีผู้ตกทุกข์ได้ยากเรียนจนเพิ่น
เออ
อืม
ให้เพิ่นไปนะ
อ
อืม
ซื้อเจ้าได้ซื้อว่าล่ะซื้อซะ
เออ
เออโอเคดีใจนำ
อืมดีใจเนาะ
เราก็ไปซื้ออีหลีแต่ว่าเราสิซื้อหน่อยถึงหลายบ่รู้คือกันยังบ่ได้ให้ได้จักห้าตัว10ตัวเด้อ
ครับ
อืม
ได้ห้าตัว60บาท
เออ
เงิน 60 บาทนี่ได้ 5,000นี่ดีแล้ว
พ่อได้จักแสน ส่วนตัวพ่อได้จักแสน
เพิ่นไปเพิ่นได้แสนเน็ตจนจ้ะ
แสนเอ็ด
แสนเอ็ดโอ
เออ
ป๊า
้
ด เจ้ามือมาส่งฮอดเรือน
วัดเฮียนให้ลูกชายเราเขาบ่กล้าให้
งวด
เออ
อืม
อย่าลูกชายเอาเงินก้อนนี้หนีเขาเขาสิไปทางช่วงเขา
มันหลายหลายว่าติ
เมื่อกี้นี่บ่พ่อ
ไอ้บางหันรถ
เพิ่น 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 เพิ่นว่าจั่งใดนะ
จะปลุกปี้
เพิ่น
เงินหลายๆก็ให้ลูกชายเราข้อยก็บ่มั่นใจแล้วผมก็บ่ให้แล้ว
เออ
เขานัดมัน6โมงนี่
อืม
6โมงแลงค่อยไปเอาเด้อเขาเช็คกันอยู่นะ
ครับ
มันสิหน่อยถึงหลายมีเจ้าถึงหลายกว่าหมู่ว่าซั่น
อืม
เงินตั้งแสนกว่าเนาะ
อืม
อืม
โอ้
โอ้ยยืนนับเฉยแหละอยู่กลางทางพุ่นล่ะ
ลูกค้าเจ้าเนาะ
อ้อ
บ่ได้ย้านหรอกคนเนาะ
ได้แล้ว
ป๊าด ดีใจนำเนาะ
โอ้ดีใจด้วยพ่อ
เออ
วันนี้มาร่วมดีใจกับคุณพ่อนะครับผม
เออเออเออ
แม่น
พิมพ์
แม่น
สมคำล่ำลือ
รอไว้เด้ อ
สมกับที่เราทำบุญนะพ่อเนาะ
ผู้ใด อืม
แม่นทำบุญมาเฮาก็วารณาไว้อยู่
เออ
โทรศัพท์บุญไม้
ทำบุญทำกุศลมาซอยบ้านซอยเมืองผู้เจ็บไข้ได้ป่วยตกทุกข์ยากเสียชีวิต
เออ
รถเฮาไปขอแจศพฟรีให้
อืม
เฮาบ่เงินเอาคำดอก อยากกินน้ำจะขอกินเอาดอก อยากกินข้าวก็จะไม่กินบ้าน
ครับ
เด็ดส่วนเพิ่นแต่ซอยมาตลอดได้34ศพ
โอ้
จ่ายฟรีตลอด เป็นโต๊ะเป็นเต็นท์เป็นเก้าอี้แจศพไปไม่รู้ไปเผาไปจ่ายฟรีเรียก.